แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ ข่าวดีจากทางสปสช.ใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ พี่น้องประชาชนกว่า 700,000 รายนะคะ คุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนได้นะคะ ในการรับสิทธิ์บัตรทอง โดยไม่ต้องย้ายทะเบียนบ้าน ส่วนรายละเอียดเงื่อนไขเป็นแบบไหน เรื่องราวดีๆ แบบนี้มีมาฝากคุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารและก็เรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องประชาชน 700,000 กว่ารายทั่วประเทศนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของบัตรทองในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องย้ายทะเบียนบ้านก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วค่ะข่าวดีล่าสุดจากทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางสปสช.นะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนกว่า 700,000 รายนะคะ ร่วมลงทะเบียนในการใช้สิทธิ์บัตรทองในเขตกรุงเทพมหานคร โดยไม่ต้องย้ายทะเบียนบ้านนะคะ ตรวจสอบเงื่อนไขคุณสมบัติพร้อมช่องทางในการลงทะเบียนดังนี้ค่ะล่าสุดนะคะมีการแถลงข่าวจากกรุงเทพมหานครจับมือกับทางสปสช.เชิญชวนพี่น้องประชาชนกว่า 700,000 รายลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรทองในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ พร้อมจับมือกับโรงพยาบาลเอกชนนะคะ รับส่งต่อผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ รองศาสตราจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชม เปิดเผยถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่าเนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเมืองใหญ่และก็มีความสลับซับซ้อนมีประชากรที่มีความหนาแน่นมาก ถึงแม้ว่าประชากรบางกลุ่มนะคะ ที่แฝงในเรื่องของการจัดการระบบดูแลสุขภาพต้องมีความจำเป็นเฉพาะ เพราะฉะนั้นนะคะ จึงได้ทำความตกลงนะคะ ระหว่างกรุงเทพมหานครกับทางสปสช.แล้วก็โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งจะช่วยให้พี่น้องประชากรที่แฝงอยู่ประมาณ 700,000 กว่าคนเนี่ยที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร หรือว่ามาเรียนหนังสือมาทำงานมาพักอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครได้มีการลงทะเบียนเลือกสถานพยาบาลใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานใกล้ที่เรียนได้ หรือว่าตรงตามที่พักอาศัยเพื่อเข้ารับการรักษา แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ ทางสำนักอนามัยได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของศูนย์บริการสาธารณสุขกว่า 69 แห่งใน 50 เขตนะคะ เพื่อเป็นแอเรียพื้นที่ในการให้บริการพี่น้องประชาชนละค่ะส่วนประเด็นสำคัญในเรื่องนี้นะคะก็คือให้พี่น้องประชากรที่แฝงมาประมาณ 700,000 กว่าคนนะคะ ในเขตกรุงเทพมหานครที่เข้ามาทำงาน สามารถมาลงทะเบียนได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องย้ายทะเบียนบ้านมา เพื่อที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ทั้งนี้นะคะยังได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนค่ะ ที่อยู่นอกระบบมาร่วมเป็นสถานพยาบาล เพื่อรับส่งต่อซึ่งเป็นไปตามพรบนะคะซึ่งเป็นไปตามมาตรการ 7 พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติการดูแลผู้ป่วยที่มีเหตุสมควรแล้วก็เข้ารับการบริการที่สถานพยาบาลอื่น โดยบัญชีเครือข่ายหน่วยบริการจะมีขึ้นนะคะ ในหน่วยบริการรับส่งต่อสายด่วน 1330 ของการประสานงานต่อ ในกรณีส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยเจ็บป่วย แล้วก็กรณีที่จำเป็นต้องเข้ารักษาต่อที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครตอนนี้นะคะ ใครที่เข้าไปทำงานเข้าไปเรียนหนังสือหรือว่าเข้าไปพักอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ การย้ายสิทธิ์ในส่วนของบัตรทอง ในโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ใกล้บริการของท่านก็สามารถลงทะเบียนไม่ต้องย้ายสำเนาทะเบียนบ้านได้แล้ว ส่วนหลักฐานนะคะ ต้องเตรียมหนึ่งก็คือ หนังสือรับรองของเจ้าของบ้าน หรือว่าหนังสือรับรองของผู้นำชุมชน หรือว่าหนังสือรับรองผู้ว่าจ้างหรือว่านายจ้าง หรือว่าเอกสารหลักฐานที่มีความประสงค์จะลงทะเบียนเช่น ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่า ค่าที่พักเป็นต้นนะคะ แล้วก็ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนต้องทำหนังสือรับรองตนเองด้วย ส่วนช่องทางนะคะคุณผู้ชมก็สามารถ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของทางสปสช โดยเลือกเมนูหน่วยบริการนะคะ 2 ก็คือ Line OA สปสช ค่ะ พิมพ์คำว่า Line S NHHO นะคะ ในช่องเพิ่มเพื่อนแล้วก็เลือกเมนูการให้บริการได้ 3 ก็คือสามารถติดต่อได้ด้วยตนเองนะคะ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพ สปสช ชั้น 2 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคาร B ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ในวันเวลาราชการหรือว่าจะโทรสอบถามไปก่อนที่สายด่วน 1330 ของทางสปสช ได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ